ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ 95 ต่อจากอนิเมะจักรพรรดิและราชครูไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี เจ้าลัทธิมารผู้นี้กล้าดีจริงๆไม่เหนียมอายกับการที่เป็นเจ้าลัทธิแห่งลัทธิมารฟ้าถึงกับดึงเอาจักรพรรดิแล้วราชครูเข้าไปในลัทธิมารฟ้าด้วย หากว่าการบาดเจ็บของพวกท่านไม่หายดี ก็จะไม่สามารถชิงบัลลังก์กลับมาได้ ตอนนั้นมาเรียนหัตถการกับลัทธิมารฟ้าของข้าอย่างน้อยพวกท่านก็จะหาเลี้ยงครอบครัวไหวนะ ยิ่งไปกว่านั้นถ้าพวกท่านเข้าลัทธิมารฟ้าในตอนนี้ข้าสามารถให้ตำแหน่งสูงๆแก่พวกท่านได้ อย่างเช่นเทวราชลัทธิหรือผู้อาวุโสแต่ถ้าหากพวกท่าน อยากจะเข้าลัทธิตอนที่พิการช่วยเหลือไม่ได้โดยสิ้นเชิงแล้วล่ะก็อย่างมากข้าคงให้ได้เป็นแค่หัวหน้าทูปหรือรองหัวหน้าทูปเท่านั้น ฮูหยินช่วยข้าเกลี้ยกล่อมพวกเขาหน่อย ภรรยาราชครูก็ยิ้มแต่ไม่พูดราชครูเอ่ยว่าหากว่าข้าเข้าร่วมข้าอยากเป็นเจ้าลัทธิ จักรพรรดิก็พยักหน้าข้าด้วย ราชครูเอ่ยว่าหากว่าท่านเป็นเจ้าลัทธิข้าจะช่วยท่าน ชินมู่เอ่ยว่าจักรพรรดิอยากเป็นเจ้าลัทธิอย่างนั้นหรือ จักรพรรดิเอียนเฟิงพูดไม่ออกเขาไม่นึกเลยว่าชินมู่มีแผนจะถอยจากตำแหน่งเจ้าลัทธิให้เขาจริงๆ หากว่าจักรพรรดิกลายเป็นเจ้าลัทธิเช่นนั้นทั้งจักรวรรดิก็ไม่กลายเป็นส่วนหนึ่งของลัทธิมารฟ้าของเขาอย่างนั้นหรือ นี่มันเผือกร้อนที่เขาไม่กล้าหยิบขึ้นมาจริงๆราชครูนั้นก็ปวดหัวตึบๆลอบมองยังจักรพรรดิส่งสัญญาณให้เขาไม่รับตำแหน่งเจ้าลัทธิ ภรรยาราชครูเอ่ยว่าเจ้าลัทธิฉินพวกเขาไม่เต็มใจแต่ข้ายินดีเข้าร่วมข้าอยากรู้ว่าท่านจะให้ตำแหน่งแบบไหนแก่ข้าหรือ ฉินมู่เองเนี่ยถึงกับตื่นเต้น เขาอุทานในใจถึงความเฉลียวฉลาดของผู้หญิงคนนี้ นางทำลายความเงียบเพื่อไม่ให้ราชครูและจักรพรรดิกากระอ่วม หากครูหยินเข้าร่วมลัทธิข้าให้ตำแหน่งที่งานไม่หนักแต่มีหน้ามีตาครูหยินรู้วิธีเย็บปักถักร้อยหรือไม่ เป็นหัวหน้าทูปในโถงเย็บปักถักร้อย ท่านคิดว่าดีหรือไม่ได้เลยครูหยินก็ยิ้มดึงราชครูไปยืนข้างหน้า หูจุนทำไมท่านถึงปฏิเสธเจ้าลัทธิล่ะการกลับไปเมืองหลวงครั้งนี้มีโอกาสชนะเท่าไหร่ ราชครูก็เงียบ ทุกผู้คนในโลกนี้สนับสนุนการปฏิรูปและขุนนางบุญบู 7-8 ส่วนในสภาราชสำนักเป็นคนของฝ่าบาทและข้า เมื่อพวกเรากลับไปที่เมืองหลวงพวกเราจะสามารถประหารกบฏชิงบัลลังก์กลับมาได้อย่างแน่นอนภรรยาเอ่ยว่าท่านคิดอย่างนั้นจริงๆหรือวัดใหญ่ฟ้าคำรามและสำนักเต๋าจะไม่ขัดขวางท่านหรอกหรือหากว่าเป็นท่านก็คงพอป้องกันตัวจากยูไรและเจ้าสำนักได้แต่ฝ่าบาทจะป้องกันตัวเองจากพวกเขาได้หรือไม่ ฉินมู่ก็พยักหน้า ในบ้านทุกหลังของอ๋องเจ้านคร และเสนาบดีทุกคนมีหลวงจีนไม่ก็นักพจน์นั่งอยู่ในนั้น ท่องสวดพระธรรมไม่ก็คัมภีร์เต๋า ราชครูกระหนิ่งและภรรยาเขาก็ผลักฉินมู่ออกไป ก่อนจะกระซิบ แดนศักดิ์สิทธิ์อีกสองแห่งกำลังจับตาดูคนของท่าน พวกที่ใกล้ชิดกับท่านไม่ถูกกักตัวในบ้าน ก็คงถูกขังในคุก ตอนนี้ท่านทำได้แค่หยิบยืมพลังอำนาจจากเจ้าลัทธิฉิน การยืมอำนาจผู้อื่นก็ควรทำให้เขาวางใจด้วยนะ ฉินมู่ก็โผล่หน้าเข้ามากำลังอ้าปากจะพูด ภรรยาราชครูก็รีบไสหัวเขาออกไป ราชครูก็คิด จากนั้นก็เดินไปหาฉินมู่ ลัทธินักบุญของเจ้าขาดเทวราชหนึ่งคนอย่างนั้นหรือ ฉินมู่ก็ผงกหัว เทวราชคนที่สี่ ราชครูจึงเอ่ยว่าให้ข้าเป็นเทวราชคนที่สี่แล้วกัน แต่ทว่าฝ่าบาทมิอาจมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับลัทธิของเจ้าโดยเด็ดขาด ฝ่าบาทข้าจะเข้าร่วมลัทธินักบุญเอง จักรพรรดิเอียนเฟิงก็ตกใจ เขากล่าวว่าขออภัยด้วยที่ต้องทำให้ราชครูลำบาก ชินมู่ก็ยิ้มกล่าวกับจักรพรรดิฝ่าบาทดูเหมือนจะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับลัทธิของเรา พวกเราไม่ใช่ลัทธิคลั่งที่ไหน และปรัชญาของพวกเราคือประโยชน์แก่ชีวิตประจำวันของคนทั่วไป มรรคาที่พวกเราก้าวเดินคือมรรคาแห่งนักบุญ การปฏิรูปที่ฝ่าบาทและราชครูทำก็มีอุดมการณ์ที่คล้ายคลึงกัน ภรรยาราชครูเอ่ยว่า เจ้าลัทธิเราควรออกเดินทางได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องถ่ายทอดหลักคำสอนของลัทธิให้กับฝ่าบาท ในเมื่ออย่างไรก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเข้าร่วมลัทธินักบุญสวรรค์ ภรรยาราชครูเดินขึ้นไปนั่งบนหลังกิเรนมังกร ส่วนชินมู่ ราชครูและจักรพรรดิก็เดินอยู่ข้างล่าง ทั้งสองคนขับเคลื่อนวิชากายาเจ้าดินแดนสามอมตะที่ชินมู่สอนให้ เพื่อฟื้นฟูปานชีวิตจำนวนหนึ่ง ทั้งสองคนนั้นก็เหมือนกับพระธุดงค์ฝีเท้าพวกเขาไม่เร็ว และย่างก้าวไปด้วยความพยายามเป็นอย่างยิ่ง พวกเขาก็เลยไปถึงมณฑลปูชนียาภายใน3 วัน ลัทธิมารฟ้าในมณฑลปูชนียาได้ตระเตรียมสมุนไพรไว้แล้ว ในที่สุดฉินมู่ก็สามารถรักษาเยียวยาบาดแผลที่เกิดในดวงวิญญาณของจักรพรรดิ บาดแผลภายนอกของราชครูก็หายดี เหลือแต่เพียงเศษซากทักษะเทวะที่เทพเจ้าลงเหลือเอาไว้ในร่างที่ฉินมู่ไม่อาจเหนี่ยวนำพวกมันออกมาได้ เศษซากทักษะเทวะของเทพนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่ง แต่หากว่าราชครูสามารถเคี่ยวป่นมันให้กลายเป็นผุยผงได้ ฉินมู่ก็จะสามารถเยียวยาที่เหลือได้อย่างง่ายดาย ประเด็นสำคัญนั้นอยู่ที่ว่าราชครูไม่อาจขับเคลื่อนพลังวัด เศษซากเหล่านั้นซ่อนอยู่ในร่างกายและสมบัติเทวะของเขา ดังนั้นเขาจึงต้องใช้พลังวัดของตนสะกดข่มเอาไว้ หากว่าเขาไม่ระมัดระวัง เขาอาจจะไปกระตุ้นพานุภาพของทักษะเทวะเหล่านั้น ทั้งจักรพรรดิและราชครูก็ไม่สามารถต่อสู้ได้ทั้งคู่ ชินมู่ก็ถอนหายใจ สองสุดยอดฝีมือที่แข็งแกร่งสุดในจักรวรรดิ กลายเป็นคนป่วยอ่อนแอที่ต้องมีคนคอยดูแลอยู่ใกล้ชิด ส่วนตัวเขาเองนั้นก็ฝึกวรยุทธ์อย่างไม่หยุดยั้ง ตราบที่เขายังเดินไป เขาก็โคจรวิชาเจ้าดินแดนสามอมตะ โดยอัตโนมัติ แสงดาวห้าสีก็สาดส่องลงมายังตัวของเขา ระหว่างพวกเขาเดินทางไป ชินมู่ก็ฝึกเพลงกระบี่ของตนอย่างขมักเขม้น ฝึกสองกระบวนท่าเพลงกระบี่ที่ผู้ใหญ่บ้านสอนให้เขา พยายามทำให้มันสมบูรณ์ เมื่อราชครูเห็นสองกระบวนท่าจากภาพกระบี่ เขาร้องเบาๆอย่างตื่นตระหนก อดไม่ได้จะเหลียวมอง เจ้าลัทธิผู้ใหญ่บ้านของเจ้าคนไหนที่สอนท่านี้ ผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านข้า คนที่อาวุโสที่สุด ราชครูเอ่ยขึ้นว่า เจ้าพยายามจะผนวกท่วงท่ากระบี่พื้นฐานสามท่าที่ข้าคิดค้นขึ้นมา เข้าไปในกระบวนท่ากระบี่ทั้งสองอย่างนะหรือ พวกมันสมบูรณ์แบบดีแล้ว การเพิ่มท่วงท่ากระบี่พื้นฐานของข้าเข้าไป จะทำลายสมดุล พลังอาจจะเพิ่มพูนขึ้น แต่จุดอ่อนมากมายก็จะปรากฏขึ้นมา ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้ล่ะ ตัวฉินมู่ก็ไล่รำกระบี่แห่งจักรวรรดิก่อตั้งทะเลโลหิตและมีความรู้สึกเศร้าสร้อย กระบี่แห่งจักรพรรดิก่อตั้งทะเลโลหิตขุนเขาและแม่น้ำทั่วทิศ จิตเวิงว้างขมุกขมวย เหลียวแลซ้ายมองขวาไม่อาจหาผู้คนในเสื้อผ้ามาตุภูมิ นี่เป็นการหวนคำนึงอันเปี่ยวอ้างว้างถึงบ้านเกิดเมืองนอนของตน ผู้สละชีพที่ถูกหลงลืมไปเนิ่นนาน มันมีทั้งความเศร้าและความฮึกหาญ ราชครูนั้น หยิบกิ่งไม้ขึ้นมา ยังมีช่องโหว่จำนวนมากในกระบวนท่าของเจ้า ให้ข้าแลกเปลี่ยนกระบวนท่ากับเจ้าหน่อยเป็นไร ชินมู่ก็ยิ้มโปรดชี้แนะด้วย มิก้า ชินมู่เองก็หยิบกิ่งไม้ขึ้นมา ทั้งสองใช้กิ่งไม้แทนกระบี่ ราชครูจู่โจม ชินมู่ใช้ภาพกระบี่มาป้องกัน ราชครูได้ทะลวงผ่านจุดอ่อน ทำลายกระบี่ย่างไปในทิวทัศน์ ชินมู่ก็คิด จุดอ่อนที่ราชครูนั้นชี้แนะ แตกต่างจากที่ผู้ใหญ่บ้านชี้ให้เห็น ทั้งสองคนคือปรมาจารย์ด้านเพลงกระบี่ แต่มรรคาเต่าทั้งคู่แตกต่างกัน เพลงกระบี่ของผู้ใหญ่บ้านเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกอันเข้มข้น ขณะเพลงกระบี่ของราชครูนั้นสงบราบเรียบ ราวกับว่าเขากำลังเปิดประตู ผลักดันการปฏิรูปไปให้เปิดวิสัยทัศน์ขอบฟ้าใหม่ ปรัชญาของพวกเขาแตกต่างกัน เพลงกระบี่พวกเขาจึงแตกต่างกันไป ได้รับการชี้แนะจากพวกเขาจึงทำให้ฉินมู่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่แตกต่างกัน คำชี้แนะของผู้ใหญ่บ้านได้ผลักดันให้ฉินมู่รีดเร้นความรู้ทั้งหมดของเขาจนถึงจุดที่รากฐานของเขาไม่เพียงพอจะพัฒนาปรับปรุงสองกระบวนท่านี้แต่ทว่าชี้แนะของราชครูได้เปิดมรรคาใหม่ให้กับเขาทำให้เขาสามารถพัฒนาเพลงกระบี่ของเขาต่อไปได้ พวกเขาเดินไปฝึกวรยุทธ์ไปและความเข้าใจของฉินมู่ต่อกระบี่ของตนก็เพิ่มขึ้นเขารู้สึกราวกับว่าเพลงกระบี่ของเขากำลังก้าวไปสู่เขตขั้นใหม่ แต่ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไรมันก็มีม่านบางๆที่กีดกันไม่ให้เขาข้ามไปได้ ไม่จำเป็นต้องฝึกแล้วไม่ว่าเจ้าจะฝึกมากเท่าไหร่มันก็ไม่มีความคืบหน้า หากว่าเจ้าต้องการทะลวงไปยังอีกเขตขั้นเจ้าต้องมีการรู้แจ้งของตนเอง ฉินมู่ก็งงแต่จักรพรรดิเอียนเฟิงอยู่ข้างๆเขาเข้าใจที่ราชครูพูดและเอ่ยว่าก้าวไปอีกก้าวเจ้าก็จะเป็นปรมาจารย์น้อยขุนนางฉินอุตส่าห์มาถึงขั้นนี้ด้วยอายุเยาว์วัยตอนที่ข้าก้าวไปถึงขั้นนั้นอายุข้า57 ปีไปแล้วข้าฝึกวิชามังกรเก้าราชันเพื่อดึงดูดปานจากเก้ามังกรเป็นผลให้มีปานอะไรขีดจำกัดถึงตอนนั้นข้าจึงรู้สึกได้ถึงความเคลื่อนไหวของปานมังกรใต้พื้นผิวโลก และการเคลื่อนไหวโดยรวมของโลกที่เต็มไปด้วยความพุ่งพล่านอันมิอาจคาดเดาได้ ตอนนั้นข้าถึงทะลวงไปอีกขั้นในรวดเดียวเจ้านี่เร็วกว่าข้าไปถึง40 กว่าปี ฉินมู่เอ่ยว่าฝ่าบาทวิชามังกรเก้าราชันของท่านเชี่ยวชาญในแง่ใด ความเชี่ยวชาญข้าคือการเปลี่ยนแปลงจักรพรรดิเอียนเฟิงเอ่ยหากว่าเจ้าอยากเรียนข้าสอนเจ้าได้ก่อนหน้าข้าวิชามังกรเก้าราชันนั้นเป็นวิชาที่เพียงแต่เชี่ยวชาญในด้านเวทมนต์แต่เมื่อมันตกมาถึงมือข้าไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์ใดวิชากระบี่ใดทักษะเทวะร่างเนื้อใด ก็สามารถใช้ออกมาได้ทั้งหมด ทำไมนะหรือ ก็เพราะว่ามังกรนั้นคือความหมายของการเปลี่ยนแปลงพวกมันสามารถขยายใหญ่สามารถหดเล็กสามารถหายตัวสามารถปรากฏตัวพวกมันสามารถทะยานขึ้นไปบนอากาศดำดิ่งลงไปในทะเลซ่อนตัวอยู่ในเหวหรือนอนอยู่กลางทุ่งพวกมันสามารถย้ายเมฆเรียกฝนสามารถแผดเผาท้องฟ้าด้วยเพลิงนรกอันบ้าคลั่ง พวกมันก็สามารถควบคุมพายุสายฟ้าได้อีกเจ้าอยากเรียนไหมล่ะ เขาคิดว่าฉินมู่คงปฏิเสธเพราะอีกฝ่ายนั้นเป็นถึงเจ้าลัทธิตัวตนผู้มีฐานะนั่นจึงเป็นเหตุที่เขาผงะไปเมื่อฉินมู่บอกว่าเรียนสิจักรพรรดิเอียนเฟิงก็อึ้งแล้วหัวเราะใครกันที่บอกว่าวิชามังกรเก้าราชันเป็นวิชาของตระกูลหลิง มิอาจแพร่งพรายไปข้างนอกได้ข้าจะสอนเจ้า ภรรยาราชครูมองยังจักรพรรดิด้วยความตื่นเต้นและตกใจส่วนราชครูมีสีหน้าสงบ ฝ่าบาทเป็นคนเช่นนี้แหละทั้งห้าวหาญตรงไปตรงมา มิเช่นนั้นเขาคงไม่กล้าใช้สอยข้าข้าก็เคยได้เห็นคัมภีร์ต้นฉบับวิชามังกรเก้าราชันไม่ต่ำกว่า10 ครั้ง จักรพรรดิเอี่ยนเฟิ่งสอนวิชามังกรเก้าราชันแก่ฉินมู่วิธีการโคจรปานเช่นเดียวกับวิธีการขับเคลื่อนปานเก้ามังกร วิชานี้แตกต่างจากกายาเจ้าดินแดนสามอมตะและมันดูยิ่งใหญ่ทรงอำนาจเมื่อขับเคลื่อนออกมา ในขณะเดียวกันมันก็เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและการเคลื่อนไหวทุกท่วงท่าของผู้ใช้แฝงไว้ด้วยมหิทานุภาพของสวงสวรรค์และพิภพ เก้ามังกรเทพสวรรค์บดบังเป็นเวทมนต์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเก้ามังกรเลือดบริสุทธิ์สามารถซ่อนอยู่ในเมฆเพื่อคอยโจมตีศัตรูดูนะ จักรพรรดิเอี่ยนเฟิงเร่งเร้าปานชีวิตของเขา เมฆขนาดเท่าฝ่ามือก็ลอยขึ้นเหนือศีรษะ ปานมังกรจำนวนหนึ่งราวกับไส้เดือนก็แยกเขี้ยวพร้อมกับอวดเล็บเมื่อปานชีวิตของจักรพรรดิเอี่ยนเฟิงแห้งเหือดเมฆและปานมังกรก็หายไปจักรพรรดิเอี่ยนเฟิงก็หอบหายใจข้าไม่มีพลังวัดแล้วแต่เจ้าน่าจะเห็นที่ข้าต้องการแสดงให้ดูแล้ว ฉินมู่ขับเคลื่อนวิชากายาเจ้าดินแดนสามอมตะประสานวิชาเก้ามังกรราชันเข้ากับปานชีวิตกายาเจ้าดินแดนมังกรปรากฏขึ้นอย่างเรือนลางและเก้ามังกรก็เหยียดกรงเล็บขยุมทำลายหินภูเขาในรัศมี10 วารอบๆตัวเขา จักรพรรดิเอียนเฟิ่งตกใจราชครูยิ่งกว่าคำว่าแตกตื่นพวกเขาเห็นมังกรเก้าตัววนเวียนอยู่บนท้องฟ้า พวกมันแปรเปลี่ยนเป็นมังกรอัคคี และเมื่อเพลิงไฟหมุนเวียนบนท้องฟ้าพายุเพลิงมังกรก็ปรากฏรอบๆตัวพวกเขาและยกร่างของพวกเขาลอยขึ้นไป มังกรไฟแปรเปลี่ยนกลายเป็นควบคุมน้ำยกพวกเขาขึ้นพางใช้มันสายฟ้าผ่าเปรี้ยงตามมาติดๆเมื่อมันฟาดลงไปทั่วทุกที่จักรพรรดิเอียนเฟิงและราชครูก็หันมองเป็นตาเดียวกันเห็นความตกใจในดวงตาของกันและกัน วิชามังกรเก้าราชันนี้ฉินมู่เพิ่งฝึกปือแต่ดูเหมือนเขาฝึกมันมาเป็นเวลา10-20 ปีเขาเพิ่งลองขับเคลื่อนวิชาแต่ก็เหนือล้ำกว่าองค์ชายจำนวนมากในอุทยานราชวงศ์ของโรงเรียนจักรวรรดิฉินมู่ก็สลายเก้ามังกรเทพสวรรค์บดบังจักรพรรดิเอียนเฟิงก็สอนเขาทุกๆอย่างที่เขาเรียนรู้และตึกตองเข้าใจมาทั้งหมด หากว่าเจ้าแซ่หลิงคงจะดีสุดๆเหลือเพียงแค่ 2-3 วันพวกเขาจะเดินทางไปถึงเมืองหลวงเหลือเวลาอีก3 วันก่อนที่จะถึงวันขึ้นครองราชย์ของรัชทายาทในวันที่6 เดือน 3ในตอนนั้นเองก็มีนกยักษ์โบยบินมาล่อนลงกับพื้นแปรเปลี่ยนเป็นหญิงสาวในชุดเขียวโค้งคารวะแก่คณะ ครูบาศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว ชินมู่เอ่ยว่าเจ้าล่วงหน้าไปก่อนรับบัญชาหญิงสาวผู้นั้นหันกลับวิ่งไปสองก้าวก่อนร่างนางจะสั่นเพื่องอกปีกออกมาและโบยบินขึ้นไป ในเมื่อวัดใหญ่ฟ้าคำราม และสำนักเต่าสามารถสังหารจักรพรรดิได้ ลัทธิมารฟ้าข้าก็ต้องทำได้ด้วยเช่นกัน ไม่เช่นนั้นเราจะมีหน้ามาเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งของฝ่ายมารได้ยังไง ราชครูก็ขมวดคิ้ว เจ้ามีแผนอะไร เข้าเมืองหลวง สังหารจักรพรรดิโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ